สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ วันนี้พี่ทิพย์ได้ค้นหา หนึ่งร้อยสี่สิบ รายชื่อผู้ชาย ครบทุกวันเกิดมีความหมายดีมาแนะนำค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายชื่อใหม่ๆต่อไปกันค่ะ เชิญรับชมค่ะ สำหรับผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ อิทธิพันธ์เกี่ยวเนื่องกับความสำเร็จ ความสำเร็จมั่นคง จิระเมธมีความรู้ตลอดกาลนาน มีความฉลาดนาน คิรากรกระทำซึ่งถ้อยคำพูดเก่ง พูดดี ภานุพัฒน์เจริญด้วยแสงสว่างพระอาทิตย์ จักรพรรดิผู้เจริญและเป็นที่รักในแว่นแคว้น อนันตศักดิ์มีอำนาจไม่สิ้นสุด อิทธิพงษ์เชื้อสายผู้เจริญ เชื้อสายผู้ประสบความสำเร็จ พงณพัฒน์เชื้อสายผู้ดีงามด้วยความรู้ สุภวิทย์ความรู้อันดีงาม ธนชาติ ตระกูลเศรษฐี วิษณุวัฒน์เจริญด้วยพระวิษณุ ปุณณพัฒน์ผู้มีความเจริญรุ่งเรืองอันบริบูรณ์ ภานุพิษ นักปราชญ์ผู้รุ่งเรืองดุจพระอาทิตย์ พัฒนรัตน์ผู้มีปัญญาที่สุดในประเทศ ภานุชาญ ผู้ชำนาญและรุ่งเรือง อธิวัฒน์ความเจริญที่ยิ่งใหญ่ พิตินันเพลิดเพลินในทรัพย์สมบัติ ธีระเมธผู้มีปัญญาอย่างนักปราชญ์ วิชยุทธชัยชนะอันสูงสุด ปรัตถกร ผู้สร้างประโยชน์แก่ส่วนรวม สำหรับผู้ชายที่เกิดในวันจันทร์นะคะ รัชพลเป็นกำลังของประเทศ สกลวัฒน์พร้อมด้วยความเจริญ สันหนัทนักปราชญ์และผู้ละเอียดอ่อน นักปราชญ์ผู้ลึกซึ้ง รัฐพลมีพลังทรงพลัง พชรดนัย ลูกชายผู้กล้าแข็ง ลูกชายผู้กล้าหาญดั่งเพชร ชยพัฒน์มีชัยและความเจริญ ทัตถพัฒน์ให้ความเจริญอย่างมั่นคง ปรัตถนัทปราชญ์ผู้ร่ำรวย พศธรทรงไว้ซึ่งอำนาจ ผู้มีอำนาจ พัฒนนท์มีทรัพย์และความกล้าหาญ ภัทรนัทปราชญ์ผู้มีความดีงาม ชัยธวัฒน์ผู้นำแห่งชัยชนะ ปรัตถกร ผู้สร้างประโยชน์แก่ส่วนรวม พัทธดล บุตรชายผู้เป็นที่รักที่ผูกพัน ก้องภพ มีชื่อเสียงก้องโลก ทนันปะพัก ร่ำรวยและมีโชคดี ธนรงค์ ร่ำรวยและมีความรักดี นพปภัส ความเจริญดีงาม เก้าประการ นฤดล คนของแผ่นดิน สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ จีรทีพ รุ่งเรืองตลอดกาลนาน ชยุตรามีชัยชนะอันประเสริฐ ชวโรจน์รุ่งเรืองด้วยชาวปัญญา ชิสนุชา เกิดจากผู้ชนะ ญาณวรุตมีความรู้ประเสริฐสุด นัทวิโรจน์นักปราชญ์ผู้รุ่งเรือง เตชะพล พูดมีเดช พูดอย่างอาจหาญ ธีรเมธ ผู้มีปัญญาอย่างนักปราชญ์ นฤชิต ผู้ชนะ ปัญญาพล ผู้มีกำลังปัญญา พิชาญเมธ ผู้ชำนาญและมีปัญญา ภูริเดช มีอำนาจมาก รัชนาถ เสียงบรรลือในประเทศ มีอำนาจในประเทศ วชิรวิทย์ มีความรู้เฉียบคมดุจเพชร วิชิตชัย ชัยชนะ อชิตพล มีพลังไม่มีใครเอาชนะได้ อดุลวิทย์ มีความรู้ยิ่ง รู้มากมาย อนิรุทธ ผู้ชนะเสมอ อติวิทย์ นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มีตระกูลสูง อธิวัตร ความเจริญที่ยิ่งใหญ่ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธค่ะ กิตติคุณ ผู้มีคุณที่เลื่องลือ กีรติ ผู้มีเกียรติ คุณานนท์ มีความดีมากมาย ณัฐภูมิ นักปราชญ์ผู้มีความสง่า ธนบดี เจ้าของทรัพย์สมบัติ ธนดล บันดาลทรัพย์ ธนกร สร้างทรัพย์สิน ธนาทิพย์ เจ้าแห่งทรัพย์ ธนาถ ผู้ร่ำรวย นครินทร์ เจ้าเมือง นิธิกร ผู้สร้างขุมทรัพย์ ปกรณ์เกียรติ พร้อมไปด้วยเกียรติและชื่อเสียง ปวรุษ ผู้ประเสริฐสุด พระฤทธิพร ได้รับพรให้เจริญ พลาทิพย์ ผู้มีพลังยิ่งใหญ่ ภูมิพัฒน์ ผู้เจริญในแผ่นดิน วรเมธ ผู้มีปัญญาอันประเสริฐ วิกราน ผู้ก้าวไปข้างหน้ากล้าหาญ อานกร ผู้สร้างอำนาจ เอกภพ ความเป็นหนึ่ง หนึ่งในภพ สำหรับผู้ชายที่เกิดวันพฤหัส เกริกไกรวันผู้มีชื่อเสียงก้องไกล ณัฐกร นักปราชญ์ ปฏิภาณไหวพริบดี พีรัชชัย เกิดจากผู้กล้า ลูกวีรบุรุษ ระวิพล มีกำลังดุจพระอาทิตย์ วรัญญู ผู้รู้สิ่งที่ประเสริฐ ชยากร บ่อเกิดแห่งชัยชนะ ชาคร ผู้ตื่นเสมอ ผู้เพียรพยายาม ปัญญาพล ผู้มีกำลังปัญญา พิรภพ ภพแห่งผู้กล้า ความเป็นผู้กล้า วัชรากร ขุมทรัพย์ วิชพล กำลังของนักปราชญ์ นักปราชญ์ที่มีพลัง อภิวิทย์ ผู้รู้แจ้งอย่างยิ่ง ผู้ฉลาดยิ่ง อัครชัย มีชัยอันประเสริฐ อาชวี ผู้มีความซื่อตรง พงศพัก เผ่าพันธุ์ที่มีโชคดี โชคดีของวงตระกูล พัสกร ผู้กระทำอำนาจ ผู้มีอำนาจ ปรเมศ ผู้เป็นใหญ่ ประภวิทย์ มีเดช มีพลัง ปารเมศ บารมี ผู้ชายที่เกิดวันศุกร์ กฤติเดช ผู้มีอำนาจและมีความสร้างสรรค์ กัมปนาท เสียงกึกก้อง กิตติทัศน์ มีชื่อเสียงปรากฏ คณิน เป็นใหญ่ในคณะ เป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลาย ชนาทิพย์ ที่พึ่งแห่งตนคือพระราชา ชโนดม คนที่สูงสุด เตโชดม มีเดชสูงสุด ธนัชชา เกิดจากทรัพย์ ธนานพ มีทรัพย์ใหม่ ทีทัศน์ มีปัญญาเป็นธงชัย บุญยฤทธิ์ ผู้มีอำนาจ ปานะบดี เจ้าแห่งชีวิต พุทธิเมธ เจริญด้วยปัญญา อติชาติ ผู้เกิดมาดี อนภัส ผู้หาที่ติมิได้ ผู้ไม่มีใครตำหนิ อัคคเดช ความสง่างาม นฤเบศ ยอดชายเป็นใหญ่เหนือผู้ปกครอง ปานัท เป็นที่รักเสมอด้วยชีวิต ภูสิทธิ์ มีความสำเร็จในแผ่นดิน ชิดสนุพงศ์ เผ่าพันธุ์ของผู้ชนะ สำหรับผู้ชายที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ อนันตชัย ชัยชนะไม่มีที่สิ้นสุด อธิตินัน ผู้ยินดีในโลก นิรัตใส ประเสริฐยิ่ง พิเศษ ปีวรา เป็นที่รักอย่างประเสริฐ ธนทรัพย์ ทรัพย์สมบัติ ธีรโรจน์ ความรุ่งเรืองของนักปราชญ์ จิรกิจ มีชื่อเสียงยืนนาน ทัดดนัย ลูกที่ได้รับเกียรติ ชวิน มีชาวเป็นใหญ่ ปุริม หัวหน้า เป็นใหญ่ ปุริมปรัช นักปราชญ์คนแรก ภูดิต เจ้าแห่งความเจริญ ราเมน พระรามผู้ยิ่งใหญ่ ระวิพล มีกำลังดุจพระอาทิตย์ เมธาสิทธิ์ สำเร็จด้วยปัญญา ชัดพิมุข หัวหน้านักรบ ธนเดช มีทรัพย์เป็นอำนาจ เมธิชัย ชัยชนะของผู้มีปัญญา วิริศพล มีกำลังคือความสำเร็จอันประเสริฐ เอกวีระ ยอดผู้กล้าหาญ ค่ะ ครบทั้งหมดแล้วค่ะ คงมีชื่อไว้ในใจบ้างแล้วนะคะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ได้ใหม่ต่อไปค่ะ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ